รู้หรือไม่ มาตรฐาน IATF 16949 กำลังจะเปลี่ยนแปลงในปี 2025 ในปี 2024 ประเทศไทยผลิตรถยนต์มากกว่า 500,000 คัน และมีการนำเข้าจากต่างประเทศ รวมถึงส่งเสริมให้มีฐานการผลิตในประเทศ และส่งออก ด้วยการเติบโตของตลาด PHEV และ EV ระบบมาตรฐานคุณภาพจึงมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เดิมทีมาตรฐาน IATF 16949 มุ่งเน้นไปที่คุณภาพของชิ้นส่วนยานยนต์ เพื่อความพึงพอใจของลูกค้า และความปลอดภัยของผู้ขับขี่ แต่สิ่งที่ไม่ได้อยู่ภายใต้มาตรฐานนี้คือ aftermarket parts หรือชิ้นส่วนหลังการขาย ซึ่งหมายถึงชิ้นส่วนที่ไม่ได้ผลิตโดยผู้ผลิตอุปกรณ์ดั้งเดิมหรือ OEM และการเปลี่ยนแปลงในปี 2025 IATF ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการควบคุมคุณภาพสำหรับชิ้นส่วนรถยนต์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถคันใหม่ที่ออกจากศูนย์ หรือชิ้นส่วนที่ศูนย์นำเข้าไปเปลี่ยนเช่น Service Part รวมถึงชิ้นส่วนต่างๆ ที่ OEM ไม่ได้ผลิต แต่นำไปเปลี่ยนหรือตกแต่ง ควรจะควบคุมคุณภาพ เพื่อความปลอดภัยต่อการขับขี่เช่นกัน มาดูกันว่าการอัปเดตนี้จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรที่ได้รับการรับรองของ IATF 16949 อยู่แล้ว และผู้ผลิตชิ้นส่วน Aftermarket Part อย่างไรบ้าง สำหรับองค์กรที่มีการรับรอง IATF 16949 อยู่แล้วนั้น หากมีการซื้อชิ้นส่วนสำหรับตกแต่ง และทำการผลิตหรือประกอบ ก่อนส่งมอบไปหาลูกค้า tier 3 2 และ 1 จะสามารถควบคุมคุณภาพ หรือระบบบริหารคุณภาพของทางซัพพลายเออร์ได้ ตามข้อกำหนด IATF 16949 ทางด้านซัพพลายเออร์จะต้องมี ISO 9001 เป็นพื้นฐานทำให้ทีมจัดซื้อ ทีมคุณภาพ หรือทีม Project Management สามารถผลักดันให้ซัพพลายเออร์ขอการรับรอง IATF 16949 เพื่อยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ได้ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ในมุมมองผู้ผลิตชิ้นส่วน Aftermarket Part บ้าง ในปัจจุบันมีชิ้นส่วนมากมายที่ผลิตและแข่งขันอยู่ในตลาดของชิ้นส่วน Aftermarket Part และปัญหาหลักๆ ก็คือ คุณภาพรวมถึงความคงทนต่อการใช้งานนั้นน้อยมาก แต่จะทำยังไงให้ลูกค้าสนใจเราเป็นพิเศษ การที่ผู้ผลิตขอการรับรอง IATF 16949 นั้น จะทำให้ผู้ซื้อหรือลูกค้า เรามีความมั่นใจต่อผลิตภัณฑ์ที่ได้รับจากโรงงานผลิต และยังสามารถสอบกับข้อมูลคุณภาพของผู้ผลิตชิ้นส่วนเหล่านั้นได้อีกด้วยทำให้เราสามารถเป็นผู้นำของการตลาดในชิ้นส่วนนั้นๆ อย่างยั่งยืน IATF 16949 สำคัญสำหรับผู้จัดหาชิ้นส่วน Aftermarket Part เพราะมันจะช่วยให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ของพวกเขามีมาตรฐานคุณภาพที่สูง มีความน่าเชื่อถือ และสอดคล้องกับข้อกำหนดของลูกค้า ช่วยป้องกันข้อผิดพลาด ส่งเสริมการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และการจัดการความเสี่ยงทั้งห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ การได้รับการรับรองจาก IATF 16949 ยังช่วยให้ผู้จัดหาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับ OEM และเพิ่มความเชื่อมั่นจากลูกค้าในชิ้นส่วน Aftermarket Part ข้อกำหนดหลักสำหรับผู้จัดหาชิ้นส่วน aftermarket part ภายใต้ IATF 16949 รวมถึง ระบบการจัดการคุณภาพ การนำระบบการจัดการคุณภาพที่มีความแข็งแกร่งมาใช้ ซึ่งเน้นที่การป้องกันข้อผิดพลาดและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้า การเข้าใจและปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้าในชิ้นส่วน aftermarket part การควบคุมกระบวนการ การสร้างการควบคุมในกระบวนการผลิต เพื่อให้แน่ใจว่าชิ้นส่วนที่ผลิตออกมามีคุณภาพที่คงที่ การจัดการซัพพลายเออร์ การติดตามและประเมินประสิทธิภาพของซัพพลายเออร์และผู้จัดหาช่วง การตรวจสอบย้อนกลับ การตรวจสอบย้อนกลับของชิ้นส่วนและวัสดุ เพื่อรองรับการเรียกคืนสินค้า หรือปัญหาด้านคุณภาพ การจัดการความเสี่ยง การระบุและการจัดการความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทาน และกระบวนการผลิต IATF 16949 ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของชิ้นส่วน aftermarket part โดยการตั้งข้อกำหนดที่เข้มงวดเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพ การควบคุมกระบวนการ และการป้องกันข้อผิดพลาด ผู้จัดหาต้องติดตามและปรับปรุงกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดข้อผิดพลาดและความแปรปรวน เพื่อให้แน่ใจว่าชิ้นส่วน aftermarket part มีความน่าเชื่อถือ ปลอดภัย และตรงตามข้อกำหนดของลูกค้า ผลลัพธ์คือชิ้นส่วน aftermarket part ที่มีคุณภาพสูงขึ้น ซึ่งลดโอกาสที่ชิ้นส่วนจะล้มเหลว เพื่อเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า IATF 16949 ใช้กับทุกชิ้นส่วนที่จัดหาให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญหรือไม่สำคัญ แม้ว่าอาจจะไม่สำคัญเท่ากับชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความปลอดภัยของรถยนต์ แต่ชิ้นส่วนทั้งหมดต้องปฏิบัติตามมาตรฐาน เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพ ความน่าเชื่อถือ และความสอดคล้องกับความคาดหวังของลูกค้า การจัดการความเสี่ยงมีบทบาทสำคัญใน IATF 16949 โดยเฉพาะสำหรับผู้จัดหาชิ้นส่วน aftermarket part ผู้จัดหาจะต้องระบุความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในกระบวนการผลิต ห่วงโซ่อุปทาน และผลิตภัณฑ์ ซึ่งรวมถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวกับการล้มเหลวของผลิตภัณฑ์ การหยุดชะงักของกระบวนการจัดส่ง และการไม่สอดคล้องกับข้อบังคับ ผู้จัดหาต้องดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงเหล่านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าชิ้นส่วน aftermarket part มีคุณภาพสูง และปลอดภัยสำหรับลูกค้า การจัดการความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพช่วยป้องกันปัญหาต่างๆ เช่น การเรียกคืนสินค้า หรือการเคลมการรับประกัน IATF 16949 ช่วยปรับปรุงความพึงพอใจของลูกค้า ผ่านการรับประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่สม่ำเสมอ และการลดข้อผิดพลาด โดยการปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้า การลดความแปรปรวนในกระบวนการผลิต และการเน้นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ผู้จัดหาสามารถให้ชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การร้องเรียน การคืนสินค้า หรือการเคลมที่ลดลง ส่งผลให้ประสบการณ์ของลูกค้าดีขึ้น และเสริมสร้างชื่อเสียงของผู้จัดหา บางความท้าทายสำหรับผู้จัดหาชิ้นส่วน aftermarket parts ในการได้การรับรอง IATF 16949 ได้แก่ ข้อกำหนดทรัพยากร การนำมาตรฐานมาใช้ต้องใช้ทรัพยากรที่เพียงพอ เช่น บุคลากรที่มีทักษะ การฝึกอบรม และการลงทุนในระบบการจัดการคุณภาพ การจัดการความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ ผู้จัดหาต้องมั่นใจให้ผู้จัดหาช่วงของพวกเขาปฏิบัติตามมาตรฐาน IATF 16949 ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบและประสานงานเพิ่มเติม การปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้า การปรับตัวให้เข้ากับข้อกำหนดคุณภาพเฉพาะของลูกค้า อาจเป็นเรื่องซับซ้อนและต้องใช้เวลามาก การรักษาคุณภาพที่สม่ำเสมอ การปรับปรุงกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดข้อผิดพลาดและความแปรปรวน โดยการฝึกอบรม การตรวจสอบ และการปรับกระบวนการอย่างต่อเนื่อง IATF 16949 กำหนดให้ผู้จัดหาสร้างระบบการตรวจสอบย้อนกลับของชิ้นส่วน และวัสดุตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งรวมถึงการเก็บบันทึกเกี่ยวกับหมายเลขชุดการผลิต วันที่ผลิต และข้อมูลของซัพพลายเออร์ในกรณีที่พบข้อผิดพลาด การตรวจสอบย้อนกลับช่วยให้ผู้จัดหาสามารถระบุชิ้นส่วนที่มีปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และเรียกคืนสินค้าผ่านระบบที่ได้มาตรฐาน ซึ่งช่วยให้มั่นใจในความปลอดภัย และความพึงพอใจของลูกค้า การตรวจสอบย้อนกลับยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมาย สามารถใช้การรับรอง IATF 16949 เป็นเครื่องมือทางการตลาดได้ การได้รับการรับรองจาก IATF 16949 แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในคุณภาพ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และการปฏิบัติตามมาตรฐานของอุตสาหกรรม ซึ่งช่วยเสริมสร้างชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือให้กับผู้จัดหา การได้รับการรับรองสามารถสร้างความแตกต่างให้กับผู้จัดหาในตลาดที่มีการแข่งขันสูง โดยเฉพาะเมื่อทำงานร่วมกับ OEM หรือซัพพลายเออร์ระดับ Tier 1 ที่ต้องการผู้จัดหาที่ได้รับการรับรอง IATF 16949 ต้องผ่านการตรวจสอบการเฝ้าระวังอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาการรับรอง IATF 16949 โดยปกติแล้วจะมีการตรวจสอบทุกปี หรือในช่วงเวลาที่กำหนด โดยหน่วยงานการรับรอง การตรวจสอบเหล่านี้จะประเมินการปฏิบัติตามระบบการจัดการคุณภาพ ยืนยันการปรับปรุง และตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรฐาน นอกจากนี้จะมีการตรวจสอบการรับรองใหม่ในทุก 3 ปี เพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการของผู้จัดหายังคงทันสมัย และสอดคล้องกับข้อกำหนด IATF 16949 ฝากทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารทางช่องทางต่างๆของ SGS Thailand ในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ